ตำนานเดธนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ก็ กับอีเวนต์การ์ดตัวละครตำนานเดธนี่ก็คือแบบ เขากลับให้เราทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ทำได้นะครับ การ์ดโหดนะครับเป็นการ์ดล้มละลายนะครับ บอกเลยว่า โหดจัด ผม ทดสอบไปแล้วแหละ ยังไม่ทำไรอ่ะ แพ้ เอาจริง โหดจริง ก็เป็นการ์ดตำนานนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตใหม่นะครับ คือ costume นะครับ นักเดทนักฆ่าเซมอน เซออนนะครับ โอเคนะครับ ก็โอกาส 70% นะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับ โอ้ สูงนะ โอกาส 70% นะครับ ที่จะป้องกันพวก เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ costume ที่มาใหม่ในสายล้มละลาย โหดมาก ผมไปเจอมานี่โหแทบจะไม่ทำอะไรอ่ะ เดินผ่านนี่ มีฐานเดียวตายอย่างเดียวอ่ะ โอเคก็ตอนนี้เป็น การสะสมนะครับ ก็คือรูปปั้น S นะครับ ก็นี่หาพวก A บวกนะครับ ปราสาทแห่งความมืดนะครับ ก็จะได้พวกนี้รูปปั้น S มา ส่วน A บวกก็เป็นอาวุธของเดธนะครับ เป็นดาบนะครับ สะสมต้อง5ใบ จะได้ตุ๊กตา S เดธมานะครับ โอเคก็มีแค่นี้นะครับ ก่อนที่จะอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเอา การ์ดตัวละครมาใหม่กับด่านมาใหม่มาหรือเปล่าไอ้ผมก็ไม่แน่ใจต้องติดตามชมนะครับ ผมก็ เห็นคนอื่นเขา เล่นแล้วล่ะก็ หาแบบทรมานไง มัน เนี่ย500เพชรอะดิ ใครที่อยากจะทำก็ทำได้นะครับ ก็500เพชรนะครับ ก็เป็นซุปเปอร์นะครับแจ็คพอตนะครับ แพ็กการ์ดนะครับ แพ็กการ์ดพิเศษซุปเปอร์นะครับเขา บวก5ไง เราเปิดเขาจะไม่มีแพ็กแถมให้ไง500เพชรนะครับ ใครที่มีแบบ เพชรเยอะๆถ้าทำจริงๆก็ ไม่ต่ำกว่า 40,000 เพชร 3-4 หมื่นเพชรเนี่ยถ้าจะทำจริงๆนะปิด ตำนานเอสอะ 3-4 หมื่นเพชรอะ อย่างต่ำอะ อันนี้ก็เป็นพวก จำหน่ายนะครับพวก ให้มานี่เลย899นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เป็นรายการนะครับ35 บาทคุ้มแล้ว ก็ซื้อได้เลย อันนี้ก็เป็น ร้านค้าตัวละครของเดทนะครับ นี่เขาก็บอกราคาให้นะครับ 1,100 นี่ก็ร้านค้าวิเศษ อันนี้ก็550ก็ประมาณนี้แล้วกัน คงจะไม่มีอะไรละ ก็โอเค ผมก็เก็บเพชร ก่อนนะฮะช่วงนี้ โอเคนะครับก็ เจอกัน EP หน้านะครับว่า ไม่รู้ว่าเขาจะการอัปเดต วันไหนนะครับ แล้วก็สะสมเพชรไว้ก่อน ไม่ทำหรอก ถ้าทำไปก็จะไม่ได้แล้วอยู่ดี โอเค อ่ะก็ฝากไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ โอเคนะครับกับช่อง FST Channel นะครับ ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ เติบโตไปด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม โอเคนะก็ คงจะไม่มีอะไรก็ ขอจบเพียงคลิปเท่านี้นะก็สวัสดีครับ